กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
เจริญพร ญาติโยมที่ฟังรายการโจพารวยหรือว่าได้ดูได้เบิ่ง ทุกผู้ทุกคนที่เป็นเอฟซีโจพารวย ก็ขอให้ร่ำให้รวยสุขผู้ทุกคนผู้ใดได้ฟัง ผู้ใดได้เห็นผู้ใดได้เบิ่งผู้ใดติดตาม ใกล้ปีใหม่แล้วก็ให้ร่ำให้รวยสู่ผู้ทุกคน อย่าจนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าหนาวดื้อผู้ใดเป็นเอฟซีของโจพารวยก็ได้ ได้เสียเคราะห์ ในอัตโนมัติเลย <coughs> ผู้ใดเห็น ผู้ใดเห็นก็ติดตามเบิ่ง มันก็มีถือใจบ้างก็ถือใจบ้าง มันก็เป็นของธรรมดาเกิดมา แนวใดสิถือใจ เจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างบ่มีในโลกนี้ คำว่าเมืองพ่อบ่มี เมื่อมีแต่เมืองพ้น นี่เป็นธรรมชาติธรรมดา บางคนว่าบ่มีดอกเมืองพ่อ มีแต่เมืองพ้น แต่ว่าปูนี่ว่ามี หนึ่ง กับเขาไม่สบายให้หลายๆกันบ่ว่าพ่อพ่อพ่อเลยล่ะ นี่ก็คือความหนัก อย่าไป คิดหยังมากมันก็เป็นของธรรมดาเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาเกิดมากก็ได้เนตังตังเนมหาสมิ อะไรเกิดขึ้นก็ดับไปเพิ่นว่าเป็นของธรรมชาติผู้ใด เบิ่งรายการโจพารวยก็ให้มีสติปัญญา สติปัญญาซะก่อน จัง พูด พูดดีทำดีดีนั่นละบุญ อันนี้เพิ่นว่ามื้อนี้วันอาทิตย์ เป็นต้นเดือน วันอาทิตย์ เป็น มื้อสองค่ำวันอาทิตย์ผู้ใดเกิดเมื่อมันจมวัน วันเสาร์ เดือนนี้เนี่ยมันจมวันเสาร์ดื้อแล้วก็ผู้วันอาทิตย์ บางคนขึ้นป้าย อบต.ก็มาถามมือถามวันก็เลยว่ามันจมวันเสาร์ มันปู้วันอาทิตย์ แต่ว่ามัน ที่ดีนั่นเอาวันเกิดผู้ลง จะให้ได้สามคำ หกคำสิบเอ็ดคำ สิบสามคำเอามือเจ้าของเกิดเกิดวันไหนก็คือเอาตอนนั้นเป็นว่า อันนี้ก็เป็นธรรมดาผู้มีผู้ใดฝัน ได้ตลอดคิวตลอด บ่มีไผคำนวณเลขเข้าตลอดเป็นว่ามันก็เป็นน้ำบุญวาสนาผู้ซื้อเป็นบุญวาสนาผู้บอกค้ำกันก็จังมี โชคต่อกันเอาวันนี้ก็เซิร์นแอดโจ เป็นผู้ชี้แจงแถลงไขเว้าให้ญาติโยมฟังเด้อวันนี้เอาเซิร์นแอดโจบัดนี้
กราบขอบพระคุณค่ะปู่อ่านแนวทางเพื่อนบ้านลาวเนาะค่ะที่ผ่านมาวันศุกร์ที่แล้วเนาะ นี่ค่ะ ก็เขาเลขวิ่งรูดของปู่ตามความคาดหมายแล้วก็เขาเลขกำลังวันของปู่เนาะค่ะ กำลังวันที่ปู่ให้มามีเก้ามีหนึ่งมีหกเนาะ เลขออกห้าห้าเก้าหนึ่งสี่ห้าเนาะค่ะสามตัวคือหนึ่งสี่ห้าสองตัวล่างคือเก้าหนึ่งเนาะค่ะ ปรากฏว่าห้ามาอยู่ที่ อ่าหลักหน่วยเนาะค่ะหลักหน่วยบน ห้า นี่ค่ะ แล้วก็เลขกำลังวันมีเก้ามีหนึ่งมีหกกำลังวันเหมือนกอดข้อกันเข่าอีกเนาะค่ะปู่เก้ากับหนึ่ง แล้วก็ เลขที่แอด สูตรใหม่ได้ศูนย์กับเก้าเก้ามาแล้วค่ะ แต่ว่าเข่าซี่งวดเลยได้ค่ะปู่ศูนย์กับเก้า
จ้า
มันเนี่ยได้แปดได้สี่เข่าสองตัวนะคะมีเก้ากับสี่เนาะ อันนี้เป็นเลขสูตรใคร
จ้า
อ่าเบิ้งไป ซื้อๆก็ได้เนาะค่ะไม่ต้องตามกับแอดก็ได้เนาะ ไม่ต้องมาเอาตามก็ได้แต่ว่างวดที่เราเข่าสามเพราะว่า
อืม
อันนี้เป็นสูตรเก่า
จ้า
ที่แอดเฮ็ดไว้นี่คือสูตรเก่ามันก็มาประมาณนี้
มันมันหกตัวมันออกตัวไหนอ่ะ
ของ หกตัวมันห้าห้าเก้าหนึ่งสี่ห้าค่ะปู
อืม เก้าหนึ่ง
สี่ห้า
สี่ห้าอ้าวมันออกเลขไงตัว
หนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้ามันออกเลขรัฐบาลไทยแล้ว
อ๋อออกอีกแล้วตอนนี้ไหม
อืมมางวดก้อนแหมว่างวดนี้นี่
อันนี้งวดก้อนบ่งวดก้อนเดี๋ยวนะ
ว่าเลขรัฐบาลไทยงวดก้อนแต่ดอกมันหนึ่งสี่ห้ามันเคยออกแล้ว
อืม <coughs> มันนี้เลขคำนวณก็ได้ศูนย์กับเก้าอีกเด้อค่ะปู่
ก็
มีศูนย์มีเก้าอีกคือเก่าแต่ว่าเก้าอยู่เทิงมานี่ เก้ามาก่อนศูนย์แล้วก็ ก็สิได้แปดกับเจ็ดอีกเด้
จ้า
สี่โตมันเลขดับเนาะเลขดับ เออห้าห้าของปู่นี่ไปอุบลเนาะค่ะ วันนี้ไปอุบลด้วยห้าห้าที่ฝันว่าผู้ชายเนาะค่ะปู่เนาะ
จ้า
ผู้ชายสองคนมันเอาหยังมาให้ก่อนเงินค่ะปู่
จ้า ใต้สองคนมันเอายางมาให้ลืมไงว่ามันลืมไว้ซุมื้อนี่
มา
สองคน
นี่ จ้ะ ผู้ชายสองคน <laughs> โจก็ลืมเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าพูดไปแล้วก็ลืมเนาะความฝันเก่าต้องเบิ่นย้อนเบิ่งคลิปเก่าเนาะค่ะส่วนเลขสามแปดคืออ่าน้องสาวปู่เพิ่นฝันว่าฟันไฟไหม้บ้านเพิ่นนะแต่ว่าดับทัน
ที่ จ้า
แต่ว่าเลขศูนย์แปดเก้าน้องนาว่าให้มาเนาะค่ะปู่เนาะ
จ้ะ
อ่ะ บัดนี้เลขดับบนตรงๆ เอาอยู่เนาะดับบนตรงๆไม่มี สี่ห้า ดับหลักหน่วยกับแปดกับบ่มีแปดหลักสิบ เก้ากับบ่มีเก้าเนาะค่ะ ส่วนดับล่างตรงๆกับบ่มีเก้าหนึ่งเนาะค่ะเอาอยู่หมดหลักหน่วยเจ็ดหลักสิบสามก็ เอาอยู่ป้าช่วงนี้คือดับ อยู่อิงติ่งค่ะปู่
อืมก็ลงจังหวะห้ามอยู่
ดับ
ธรรมดา
จ้ะดับอยู่ดีแท้
อยู่ก็ได้อืม
บัดนี้ก็สิตามงวด วันที่แปดให้ เอฟ ซี นะคะปู่เพราะว่า เอฟ ซี ต่างประเทศเพิ่นถามหาอยู่
อืม ถามหามันก็ฝันจักสิแน่บ่แน่ ความฝันก็ได้ มันก็ นั่นตัวว่าฝัน มันก็ฟังแต่ว่าฝันเดา ความว่าดูฝันเดา บ่อยากถือลอตเตอรี่อยากร่ำอยากรวยฝันเดาเพราะว่านี่ คำว่าคุณประหยัดละฝันเดาคือที่ละหับ
<laughs>
หาบดวงบ่มีบุญบ่มี นี่ก็ได้ฝัน ฝันอยู่แต่ว่าฝันเห็นพ่อใหญ่ อ่าเราเกิดพศเก้าหก อ่าเรามาเสียหญ้าอยู่รอบกุฏินี่ล่ะเราก็ว่า เกิดมาบ่เคยถึงเลข แต่สามปีขึ้นหลังนี่ผมจำได้ว่า หลวงพ่อเอาเงินให้ร้อยนึงร้อยยี่สิบบาทไปซื้อเลขศูนย์แปดเด้อ ไปซื้อบ่ต้องกลับ เราก็เลยถือ นั่นล่ะเราได้มาวัดมาว่าใส่บาตร เอ้ยได้กินได้ทานแต่ก่อนมีแต่ขอเขาวัดมือนั่นถือเลขก็เลยได้ใส่บาตรให้พระว่าซั่นมา ได้ทำบุญถวายเอง เรามาเสียหญ้าแล้วก็ได้ฝันเห็นเหล้าบักเขียบมาถวาย บักเขียบสุกตัวนี่ว่า เมื่อว่าบีกินนะแม่เอากินซะหน่อยมันสุกมันสิเน่าดิ เราก็เลยบีออกขังมาท่านได้กินหรอกบีออกมันสุก สุกก็การเฮิงนั่นละ ก็เลยเสด็จขึ้นอ้าว มันความฝันมันตัวเจ้าของอยู่แล้วน้ำว่าว่ะ มาจังไดอีก เห็นฝันเห็นกระเทยมันเป็นจังได ว่าเจ้าของเอาไปนี่แล้วเป็นกระเทยนะ
จ้ะ
กระเทยมันดี มาจังไดเนาะบัดนี้มันจะมาตัวอีกแล้วบัดนี้ เลยว่า มันตามนั่นกะ บ่ได้ว่าหลายตัว ว่าศูนย์ตัวเดียว วิ่งกันนะ
วิ่งรูด
ผู้เฒ่าเก้าหกก็วิ่งศูนย์กับเก้าคือเก้าเหลือ
วิ่งรูดกับศูนย์เม็ดเดียวบ่ค่ะปู่
เม็ดเดียวศูนย์ร่องเก้า ตามที่จังหวัดจันทร์บ่มีเด้เลขลาวสตาร์นี่มันเป็นลาว ลาวผีบ้าเอาเนี่ยเนาะมันเลขกับเลขลาวว่าซั่นว่าเจ้าของ
กำลังวันมีตัวดังแน่ค่ะปู่สามตัว
มีเจ็ดมีสอง มีเจ็ดมีสองมี อ่ามีห้า บ่แม่นมีสี่บ่หาเลยเจ็ดสองสี่
มีเจ็ดมีสองมีสี่เนาะจ้ะ
อ่า
บัดนี้วิ่งรูดอ่าศูนย์กับเก้านี่เน้นศูนย์บ่จ้ะปู่
พอบักเขียบเห็นว่าฝันว่าเอาบักแตงมาถวายออกศูนย์หาจำได้
ศูนย์ จ้ะ
แตงสองหน่วย
อันนี้เราเอาหยังมาถวายค่ะงวดนี้
บักเขียบน้อยนา
จับสองตัวตัวใดแน่จ้ะปู่
ภาษาบ้าน ตัวตัวใดก็คือศูนย์สี่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเกิดเพิ่นเกิดอันเพิ่นอายุเท่าไหร่ก่อน
พศเก้าหกไหม แล้วก็อายุ เจ็ดสิบสองแล้ว
เพิ่นเกิดพศ
ตั้งโปรแกรม
สองสี่เก้าหกบ่จ้ะ
แมน
สองสี่เก้า หก ลบสองห้าหกแปดเท่ากับลบเจ็ดสอง
เพิ่นเสียหรือยังมีชีวิตอยู่ค่ะปู่
ยังมาเสียหยาอยู่เมื่อก่อนนี่ล่ะ
อ๋อพศเกิด
เจ็ดสิบเอ็ดปี
พศสองสี่เก้าหกเนาะค่ะ
อ่า
อายุเจ็ดสิบสองเต็มเนี่ยค่ะปู่
เจ็ดสิบสองเต็มย่างเจ็ดสิบสาม
เพราะว่าอันนั้น มันสิธันวาล่ะเนาะเดือนปลายปีแล้วเพิ่นสิเกิดธันวามื้อใดจั่งซี้นะ
อ่า เออ
ก็สิเจ็ดสิบสองเนาะค่ะปู่เจ็ดสิบสอง
อืม
เจ็ดสิบสองเต็มย่างเจ็ดสิบสามแม่นบ่จ้ะ
แมน
เพิ่นเพิ่นนั่นเอามาความฝันคือฝันเอา น้อยหน่ามาให้ปู่จักหน่วย
แมน โอ้ยเต็มกระซ่านึงแล้ว
อืม
กระเซ้านึงแล้ว
จ้ะ
มาถวายเจ้าไว้จักหน่วยแล้วเต็มกระเซ้า
น้อยหน่าก็กลมๆเนาะค่ะปู่เนาะ
แมนก็เลยวิ่งทุน
จ้ะ ก็สิศูนย์หยังบัดนี้
อืมศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ศูนย์สี่เนาะ ศูนย์ห้าค่ะปู่
อืม นี่ เอ่อศูนย์สี่ศูนย์ห้าแล้วก็ เก้าหก
เก้าหกมีอยู่พศอยู่จ้ะ
เออเก้าหกมีพศก็ลงไปก็มี สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดพร้อมบ่จ้ะ
แมนเพราะว่า มันไม่เลยเอาใส่เลขประจำวันซื้อเอาใส่ศูนย์เจ็ด
อืม ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เก้าผู้เฒ่า
ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า
เออมีเท่านั้นละ
จ้ะเจ็ดสอง
บางทีเอาลงตัวใดอีกกะแล้วแต่โจเด้อเพราะว่ามักศูนย์
เจ็ดสองเยอะเจ็ดสองอย่าลืมเพื่อเจ็ดสามแน่เนาะค่ะปู่เนาะ
ก็เรียกเออเอาใส่ท่านก็ได้ อายุพระเจ้า
จ้ะ เจ็ดสองเพื่อเจ็ดสามเนี่ยบ่เอาก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
ผู้ใดว่า
คือไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาไป
ว่ามันหลายก็ให้ซื้อศูนย์ อ่าศูนย์สี่กับศูนย์ห้าเท่านั้นก็พอ
จ้ะ
ผู้ให้ซื้อสามตัวคือซื้อศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เก้า ออกก็ออกบ่ออกก็ธรรมดา
สิเป็นหกบ่ <laughs> มีหกบ่ปู่มื้อนี้มีหกอยู่บ่จ้ะ
ก็เป็นหกก็ได้ มันก็เอาแนวไม่ได้เลขเล่าเล่าสตาร์นั่นแหละมันก็มีได้กัน
บ่แม่นลาวสตาร์ลาวอันนี้ลาวพัฒนา
เออก็เล่าพัฒนานั่นแหละแต่มันว่ามันว่าสตาร์มันไปทั่วที่
ลาวสตาร์บ่ายสามโมง บ่ายสามโมงสี่สิบห้า
เออ
ปู่คือเว้าถึงลาวสตาร์อยู่เรื่อยเนี่ยมันสิไปลาวสตาร์ซะบ่
ครับแล้ว
บัดนี้ความฝันมีเท่านี้เนาะแต่ว่าขออนุญาตอีกอันหนึ่งแน่คุณยายอันน้องนว่าน่ะ น้องสาวปู่เพิ่นฝันแต่มื้อวานนี่ต้องตามก็คือ
อืม
เอ่อฝันว่าไฟไหม้บ้านเลขที่ สามสิบ
จ้า
สามสิบแปด
แมน
แต่ว่าดับท่านขออนุญาตเขียนแปดสามอีกตัวหนึ่งนะคะปู่
จ้า
สามแปดเบอร์สามแปดหรือแปดสามมาสามแปดเนาะกลับบ่เนาะ
สามแปดสามแปด
นี่ค่ะ เราฝันเราก็สำคัญอยู่ดียายนะว่ากันไดฝันยามใดนี่ ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะค่ะ
อืม
เนี่ย ก็มีอยู่เลขบ่กี่ตัวกี่หางดอกเนาะ แต่ว่าแล้วมาเงินใหม่สามใบนั่นมันมีเลขเอาฟังเอาเนาะบ่เขียนให้ดอกเพราะว่าใครอยากได้เลขเงิน
จ้า บ่ บ่นั่นดอกมันเลขมันเป็นเลขอัปมงคลมันบ่ดี
เงินไฟใหม่สามใบนะที่ปู่บอกว่า
อืม
เอาไว้คนละจานมันขึ้นใหม่จังซี่แม่นบ่
เออ
แต่ว่าลงให้เพิ่นไปแล้วเมื่อวานนี่ไผ อยากได้เงินใหม่สามใบ แบงค์ร้อยสามใบเนาะค่ะ เลขลงให้แล้วเมื่อวานนี่ อยู่ในใบเงินเนาะค่ะ อย่าบอกนะว่าเลขสิออกอยู่ในใบเงิน <laughs> นี่เด้อค่ะพศเกิดของอัน พ่อคนนี้เนาะ ที่เพิ่นน่ะที่เพิ่นมาอั่น
อ่า
ที่ปู่เอาเอียงก็เอาน้อยหน่ามาให้ปู่หนึ่งตะกร้าเนาะ
อืมผู้เล่า
เต็มอยู่ จ้ะ
เคยมาถือเลขนำตั้งสามปีแล้วล่ะแล้วจำได้เกิดมาว่าเคยถือเลข ฮอดหมื่น นี่เท่านั้นล่ะนอกนั้นก็ทีละใบสองใบพอเป็นหยังบ่มีเงิน
เอาบัดนี้
อ่าเงินเงิน
จ้ะ
เงินผู้เฒ่าใช้ก็บ่พอระหว่างสิ
อืม
เงินเดือนผู้เฒ่าซื้อกินขอเขาวัดกินแล้วทุกข์แล้วยาก มันก็เป็นน้ำบ่กินบ่ทานมันก็เลยทุกข์ก็เลยว่าแต่ตระกูลของเพิ่นบ่ว่าดูถูกดอกอ้ายน้องมีเท่าใดบ่มีคนรวยจักคน
ปู่บัดนี้อันเลขอันที่เน้นให้เพิ่นศูนย์หยังเกาะ
เน้นศูนย์สี่
เดี๋ยวเด้อ <laughs> ว่างั้นบ่ทันได้ขีดอยู่ศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์หยังอีกค่ะปู่
ศูนย์ห้าศูนย์เก้า
ศูนย์ห้าเนาะค่ะแล้วก็ศูนย์เก้าเนาะ นี่เด้อเอาไผอยากกลับเอาศูนย์หกก็กลับเอาเลยเนาะค่ะเดี๋ยวเขียนไปหลายสิว่าแอดเขียนให้หลายอีกเนาะ
เออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิว่า
เขียนหลายสิเขาว่าเขียนหน่อยก็บ่แม่น
<laughs> โอ้ <laughs> ได้ว่าเขียนให้หลายอีกเลขปู่เว้าหน่อยๆไปเขียนให้หลายๆมันว่าโอ้ยบ่แม่นดอกค่ะ <laughs> อันนั้นอันบางที่ความฝันไหมค่ะ คันมันออกมาก็สิโอ้ยเนาะเสียดายเนาะมันสิว่าอีกก็เป็นตามธรรมชาติของคนเนาะ เอ้ามีเท่านี้เด้บัดนี้สองสี่เก้าหกเจ็ดสองศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดสามแปดสามแปดมีเท่านี้เด้อค่ะปู่
จ้า
อ่ะไม่มีบนมีล่างบ่บ่ได้เด้เลขมื้อนี้อาจสิออกบนออกล่างก็ได้เด้ สามแปดอาจสิออกบนก็ได้
อืม
ศูนย์เก้าอาจสิออกล่างก็ได้นะ
จ้า
<laughs> หรือจั่งใดอันนี้ก็พิจารณาเบิ่งนะ น้องนาวาบอกเลขแล้วบ่ปู่
บ่ได้บอกบ่สำบาย
อ่ะเขียนเลขดับก่อนนะ ดับบนดับล่าง บ่สบายเรื่อยตัวน้องนาวาเนาะเป็นหวัดเนาะ
ลมวัด
เนาะ ไผรอเลขดับของปู่เนาะมีผู้รอผู้รออยู่เนาะค่ะ คลิปนี้ปล่อยเย็นๆได้บ่นี่ปู่หรือว่าปล่อยรถบ่หรือจั่งใดหรือให้ปล่อยมื้อเช้าบ่
อืมปล่อยยามใดก็ได้ดอกบ่เป็นหยัง
ว่าได้ให้อัดตอน
ก็ถ้าคนเบิ่ง
ว่าได้ให้อัดก่อนเที่ยงแม่นบ่
เบิ่งยามใดก็ปล่อยนั่นล่ะ
นี่แต่ว่าเฮ็ดคลิปก่อนเที่ยงเนาะ
เออ
เพราะว่าก็เวลาก็ ไปนั่นไปนี่เดี๋ยวปู่ก็มีธุระอีก โอ้ยเป็นจั่งใดเนาะเนี่ยพอ เนี่ยพอหยัด หลวงตา เพิ่นว่าอั่นเพิ่นได้ แต่ละงวดเพิ่นได้หลายบ่ล่ะปู่ลอตเตอรี่เพิ่น
เอ้ยมันก็ทีละ สามหมื่น แล้ว บ่ถูกจักใบ
ย่ามถือก็ถืออยู่
มันเป็นแต่เงินดิเลขซื้อลงทุนเป็นแผงแต่ว่าเขาเลขจักรางวัลเลย
สู้ปู่บ่ได้นะซื้อใบได้สองใบก็เอาซ้ำเนาะ
อืม
อ่ะปู่บัดนี้ดับบนตรงๆตัวใดจ้ะ
ดับเบิลตรงก็ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าค่ะ
หนึ่งห้าอะไรไปเลย
หนึ่งห้า สองห้าบ่จ้ะ
แมน
สามห้า สาม สามห้าเหรอสี่ห้า
สี่ สี่ห้าห้าห้า หกห้าไปหมดละ
หกห้า เจ็ดห้า แปดห้า เก้าห้า
ดับหลักหน่วยห้านะไป
ดับหลักหน่วยห้าค่ะ
เออ
ดักสิบ
ดับสิบดับสี่
ค่ะ บัดนี้ดับล่างตรงๆค่ะปู่
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งค่ะ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งค่ะ
สองหนึ่งสามหนึ่งอะไรไปเลย
สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งหกหนึ่ง
หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง
อืม
ดักหน่วยค่ะปู่
อ่าดับหลักหน่วยหนึ่ง
หลักสิบค่ะ
ดับสิบดับเก้า
ห่วยคือวางสั่น
เอาออกบนก็ได้ดิ เก้าหกออกบนก็ได้แต่ว่าล่าง ดับทั้งสี่ไม่ได้สูตรทั้งสี่
สูตรคือได้เก้ากับศูนย์คือสิมาว่าดับเก้า
อืม อืม เก้าก็มันก็มีช่องทางที่ว่า อ่าคนที่ว่าอยากแท่งบน ที่เอาหลายๆที่มันก็ถือเกดับ ล่างไปหน่อยๆบางสี่ บางคนตัดสินใจว่าเอาเลยล่างนี่บ่รับเก้าบางทีก็เอาบนนี่ถ้ามันออก ตามดับมันก็ได้หลาย นี่ก็ความ เอาเหตุซื้อดอกซื้อเบิดโดดสุโตอย่าไปว่ามันดับ ดับบ่มีใน
อ่ะ
ลูกเป็นฟองดอก เขาลงเบิด
ขออนุญาตทวนตัวเลขเนาะค่ะปู่หลวงปู่รุ่นนะคะลาววันจันทร์แปดธันวาคมสองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะเลขประจำวันมีเจ็ดมีสองมีสี่เนาะค่ะ แล้วก็วิ่งรูดศูนย์กับเก้าเนาะค่ะปู่
เออ
อ่า
จ้า
ผู้ชายคนเนี้ยลุงคนเนี้ยเพิ่นเพิ่นเกิดสองสี่เก้าหกเนาะค่ะอายุเจ็ดสิบสองย่างเจ็ดสิบสามเนาะค่ะ
จ้า อืม
เพิ่นเอามาเขียบน้อยหนามาให้ปู่เนาะเอามาหนึ่งตะกร้าตะกร้ากลมๆบ่ค่ะปู่ตะกร้า
แมน แมน สี่เหลี่ยมเนาะ
ตะกร้าสี่เหลี่ยมเนาะ ก็
อืม
จับที่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเนาะค่ะ แล้วก็
จ้า
สามแปดนี่คือฝันของคุณยายน้องนะว่า
บ้าน
ชอบก็เอาเนาะค่ะบ่ชอบก็เอาตามความฝันปู่ก็ได้
บ้านเลขที่ เออ บ่ชอบก็บ่เอา
บัดนี้เลขที่โจทำได้งวดนี้คือมีเก้ามีศูนย์นะคะเมื่อส่วนงวดก้อนนี่ได้ศูนย์เก้าศูนย์ขึ้นก้อนเก้างวดนี้เก้า
เออ อืม
ขึ้นก้อนศูนย์นะคะ แล้วก็ได้แปดได้เจ็ดเนาะ ลองไปพิจารณาดูนะคะสูตรใหม่เด้อปรับปรุง
เออ
<laughs> แต่ว่าสูตรใหม่อยู่ได้ประมาณ สามสี่ มื้อนี่แหละแต่ว่างวดนี้ได้สี่วันแล้วเนาะสูตรใหม่เก้ากับศูนย์แต่ว่างวดนี้จะมาหรือเปล่านี่ก็บ่รู้เนาะค่ะปุเนาะ
จ้ะ แมน
แต่ว่า แปดกับเจ็ดนี่เป็นสูตรดั้งเดิมนะคะสูตรดั้งเดิม ก็เลยเป็นเลขสี่ตัวคันสิไฮไลท์ไปก็นี่ก็
อืม
<coughs> ย่านว่าให้อีกเนาะ <laughs> เอาเอาเอาสี่ตัวเต็มเต็มอัดแล้วบางรอบก็ได้สองตัวบางรอบก็ได้แค่สามตัวแล้วแต่สูตรนะคะปูเนาะ
อ้าว จ้า
ดับบนตรงๆศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้า ดับหลักหน่วยบนห้าดับหลักสิบบนสี่เนาะค่ะดับล่างตรงๆศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งดับหลักหน่วยล่างหนึ่งดับหลักสิบล่างเก้านะ
อืม อืม
ครบถ้วนถูกบ้างกับปู
ถูกต้อง
จ้ะ อ่ะ นี่ค่ะเกาไม่ดูใส่กันออกเลขกำลังวันเฉยเลยเมื่อวานนี่ก่อนข้อกันเข่าเลยเนาะค่ะวันศุกร์เนาะค่ะ เนี่ย
อืมเขียนไว้ประจำเลยวันศุกร์ มีสามตัวเข่าแน่นอน มีเก้ามีหกมีหนึ่งติดแน่นอน
จ้ะ ค่ะส่วนของวันจันทร์มีเจ็ดมีสองมีสี่เนาะจ้ะปู
เออ
แต่ว่า สี่ มาแน่นอนอีกวันนี้วันจันทร์นี่ ประจำวัน
จันทร์นี่ก็มันก็เคยมาสี่กับสอง
เคยมาสี่กับสอง
เออเอาเก้าใส่
อืม กับเก้าสองเก้าสี่
อืม
แม่นบ่
แมนเก้าสองเก้าสี่
บ่เขียนลงดอกเดี๋ยวเพิ่นสิว่าหลายตัวเนาะ เพิ่นชอบก็ฟังเอา ฟังเอาก็ได้เนาะค่ะ
เออฟังเรา
บ่แม่นสิกอดข้อกันเข้าบ่ปู่เจ็ดกับสอง
ว่า แอดเขียนหลายตัว
เนาะ
แอดมาเขียนหลายตัวแต่เนาะถือว่าดิวนผู้ใดดอก หลวงประหยัดแล้วว่า
บ่
เออแล้วมาเขียนหลายตัวแอดก็ได้
เอาก็เอาตามก็บ่ต้องเอาตามโจพารวยก็ได้ค่ะ เอาตามที่ปู่ว่าก็ได้เนาะ
อืม
<laughs> หรือว่า
เออแต่มันบ่ยัด บ่ยัดนี่ดิบ่มันหลวงพ่อยัดนี่นี่จักหลวงพ่อยัดใด
บ่อ๋อ <laughs> อ่ะ ตามนี้เนาะค่ะปู่ เอฟ ซีแฟนช่องคุณพ่อคุณแม่
เออ
ใครชอบเลขดับปู่ที่รอก็ฝากละเด้อค่ะ ดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ดับจากงวดแล้ว
ห่วยบ่ทันได้นับเบิ่งอยู่มันหลายแล้วดีค่ะปู่
เออ
เดี๋ยวจะไปดูสถิติของสิ้นปีให้พุ่นละวันที่สามสิบพุ่นละ ธันวาพุ่นละ
โอ้
เลขดับ
อืม
อยู่จังใด เนาะ มาจากงวดแล้วหนึ่งปีดับอยู่กี่งวดเดี๋ยวไปเบิ่งให้เนาะจ้ะ
เอาละ เออ ขอ ญาติโยมผู้ฟังรายการโจพารวยก็ขอให้ร่ำให้รวยให้มีเงินมีทองทุกผู้ทุกคน อย่าเจ็บท้องปวดหัวเด้ออย่าเป็นอุลังกองจังอย่าเป็นเปียกลอยอย่าเป็นใจเป็นผอมกินข้าวหวานจานแซ่บ ทุกผู้ทุกคนนี่ถือหวยลอตเตอรี่สามร้อยล้านทุกผู้ทุกคนได้เงินมาสร้างบ้านสร้างช่อง นี่มากินมาทานเหลือกินได้ทานก็ได้สร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิวิหาร สร้างกำแพงประตูโขงสร้างกฐินผ้าป่าซื้อของซื้อกองซื้อระฆัง ถวายวัดให้ได้เก้าวัดอายุเก้าสิบปีขึ้นลูกหลานไก่บอกไม้ฟังความ อย่าจะมีสิ่งบดีเข้ามาซา บดีเข้ามาในครอบครัวให้มีแต่ซาสิ่งดีๆซาว่าถือหวยลอตเตอรี่ซาว่าได้เข้าหลาย ซาว่าได้เงินได้ทอง อย่าไปซาว่าซา ป่าพากล้วยส้นรถตำ ลูกหลานหลานก็อย่ามากำมาไกลสุขทุกคนมีแต่สุขไทยเงินในทองหลั่งไหลมาสู่ทุกคนเด้อสาธุอ้าว
สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ เป็นแนวทางนะคะของปู่ ฝาก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่สายบุญของปู่ด้วยค่ะผู้ใดร่วมบุญร่วมทานกับปู่ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆรวยๆเด้อกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ ที่ มีน้ำใจมีปัจจัยมาให้ปู่นำเนาะ ผู้เพิ่นให้แนวทางเนาะ เป็นน้ำใจเนาะค่ะเป็น อ่า ผู้ปู่เพิ่นให้เฮามาแล้วเฮาก็ให้ปู่ตอบแทนคืนนำแหน่เด้อคุณพ่อคุณแม่ผู้ใดมีโชคมีลาภกับปู่เนาะ หรือเลขดับเอาไปเบิ่งแล้วก็โอ้ ประหยัดต้นทุนได้มากขึ้นจะ เป็นอานิสงส์ผลบุญเป็นกำลังใจให้ปู่นำแหน่ผู้ละห้าละสิบเนาะค่ะ ร่วมด้วยช่วยกัน ครูบาอาจารย์สิปีใหม่แล้วเนาะค่ะ ของขวัญปีใหม่ปู่มอบให้เนาะค่ะ อ่ะ แนวทางความฝัน เพื่อนบ้านเรา ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกสิ่งเดียวค่ะขอกราบขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมรับรับชมรับเปิงรับฟังเนาะ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามใหม่ก็ขอให้มีโชคมีลาภข้ามโขงไปเล่าพรุ่งนี้สองทุ่มครึ่ง ถึง สองทุ่มยี่สิบสี่นาทีอ่ะล่ะเวลาจริงๆก็ขอให้มีโชคมีลาภแตกสามตัวสองตัว ซื้อลอตเตอรี่ไทยสลากกินแบ่งไทย ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งผู้ดีคิดดีทำดีก็ขอให้ยิ่งรวยขึ้นรวยขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ